สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับเพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกๆท่านอีกช่องทางหนึ่งครับ ครับแล้ววันนี้นะครับกองปุ๋ยที่เรามาทำกันไว้วันนั้นนะครับอายุครบ10 วันแล้วนะครับวันนี้มาดูกันซิว่าสภาพ10 วันนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรครับ แน่นี่ครับ ก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับ แต่ว่าความเปื่อยยุ่ย ในรอบนอกนั้นก็จะไม่ค่อยเปื่อยเป็นธรรมดานะครับ ส่วนในรอบ ตรงกลางไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ด้านบนนี้โอเคแล้วครับลักษณะของ ความชื้นก็ ยังปรากฏอยู่นะครับเนื่องจากว่าเรารักษาความชื้นด้วยการเอา ผ้าใบคลุมเอาไว้นะครับแต่นี้วันนี้เนี่ยจะเจาะกองเพื่อที่จะเอาน้ำเติมเข้าไปเผื่อว่าตรงกลางของกองเนี่ยจะไม่ได้รับน้ำนะครับก็จะเจาะกองนะครับก็เพียงแต่วิธีการก็คือเจาะลงไปนะครับให้ถึงพื้นนะห่างกันประมาณสัก 30-40 เซน นะครับ เจาะอย่างนี้ครับ จากนั้นนะครับก็นำน้ำมาหยอด เข้าไปในรูนะครับนับประมาณ10 วินาที ก็เอาปุ๋ยปิดปากรูนะครับนับไปประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ปิดปากรูนะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ทำไปอย่างนี้ทุกรูที่เราเจาะเอาไว้นะครับ วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือเลยต้องเอาถุงพลาสติกป้องกันเอาไว้ มีเพื่อนๆบางท่านบอกว่าระวังเรื่องของ พวกปรสิตพวกพยาธินะครับก็เลยต้อง ป้องกันไว้ซะหน่อยบอกมันอันตรายบางทีแล้วก็ รู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่ก็ ประมาทจนเกินไปนะครับก็ประมาณนี้นะแล้วเราก็ ลดทั่วๆไปของกองปุ๋ย ที่ไม่ค่อยจะได้รับความชื้นซึ่งก็มีครับมันเป็นไปได้ที่จะ ไม่ได้รับความชื้นทั่วถึง แม้เราทำในวงตะข่ายก็ดี ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วน วัชพืชที่อยู่วงนอกก็มักจะ ต้องย้อนกลับไปทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง เอาไปร่วมกับวงอื่นนะครับ อ่ะโอเค เสร็จแล้ว เราก็เอาผ้าคลุมไว้เหมือนเดิมนะ เสร็จแล้วจากนี้ก็เอาผ้าใบมาคลุมไว้เหมือนเดิมนะครับ คลุมไว้เหมือนเดิม แล้วก็หา ยาง มาทับไว้เหมือนเดิม โอเคนะครับจากนี้อีก50วันนะครับ อายุครบ60วันครูจะพาเพื่อนๆมาดูกองปุ๋ยที่จะพร้อมที่จะนำไปใช้ได้นะครับเมื่ออายุครบ60วันแต่ในระหว่างทางนี้ทุก10วันครูยังต้องมาทำหน้าที่เจาะกองปุ๋ยเหมือนเดิมครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆที่ครูจะมานำเสนอครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ